เนี่ยมันอยู่ในโลกความตายแล้วถามว่าไอเราอะมาศึกษาเรามามามานับถือศาสนาพุทธเพื่ออะไรก็เพื่อหวังเข้านิพพานใช่ไหมแต่ว่ากลายเป็นว่า โลกวิญญาณมันไม่มีตัวตนเออถ้ามันไม่มีตัวตนแล้วคนจะไปยังไง ถ้าถ้าโลกถ้าโลกวิญญาณมันไม่มีตัวตนอย่างนิพพานที่พุทธเจ้ากล่าวกล่าวอ่ะถ้ามันไม่มีตัวตนแล้วคนจะมานับถือพุทธพุทธเพื่ออะไร
ไม่เขาบอกเหรอเขาบอกเหรอว่านิพพานไม่มีตัวตนเหรอเขาบอกเหรอเขาบอกใช่ไหม
มีเขาบอกอะรู้ ใช่นิพพานเป็นศูนยากาศเขาบอกมาตรงๆเลยนิพพานเป็นศูนยากาศผมก็เลยนั่งคิดในใจว่าถ้ามองว่านิพพานเป็นศูนยากาศแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเพราะว่า ในหนังสือเล่มหนึ่งที่พระอรหันต์ท่านสอนบอกนิพพานมีตัวตนแล้วนิพพานเนี่ย บอกว่าจะมามองว่าว่างๆเป็นศูนยากาศก็ไม่ใช่นะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นโลกของวิญญาณประเภทหนึ่งแต่เป็นโลกวิญญาณที่เรียกว่าตายไปแล้วแล้วไม่มีทุกข์อีกต่อไปก็คือไม่มีแดนเกิดอีกไงเออเพราะเทวดาพรหมยังถามว่าเทวดาพรหมเนี่ยเขา
อืม นิพนิพพานคือสุขอย่างยิ่ง
เป็นสุขอย่างยิ่งถ้าในสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยอ่ะมีมีคนบอก